สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Peach Eternal กันอีกครั้งด้วยนะครับ และในวันนี้เนี่ยกันพลาที่ผมจะนำมารีวิวก็คือ เจ้าตัวนี้เลยนะครับ EntryGrade RX เก้าสิบสามFF Nu Gundam ซึ่งในรอบที่แล้วเนี่ยผมก็รีวิวเจ้าเอ่อ EntryGrade Nu Gundam ตัวธรรมดาไปแล้วนะครับอ่า คราวนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวเป็นเวอร์ชั่นเอ่อ Limited Gundam Base ของเจ้า Nu Gundam ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็มีต้นแบบมาจากเอ่อ Nu Gundam ตัวที่เขาสร้างเป็นขนาดเท่าของจริงนะครับ อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะอ่า ก็ มันจะมีความแตกต่างและสวยงามต่างจากเจ้า Nu Gundam ตัวธรรมดามากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมกันได้เลยนะครับ อ๋อมีอีกเรื่องขอบ่นสักหน่อย เออเนี่ย อันนี้ ซื้อมาแล้วกล่อง บุบนะครับ เลยกลายเป็นรอยอย่างนี้นะ อันนี้ซื้อมาจาก ใน Facebook จากท่านท่านหนึ่ง ซึ่งเขาก็เขาก็แพ็คมาโอเคนะ แต่ว่ากล่องที่เขาเลือกใช้อ่ะมันค่อนข้างที่จะยุบยวบนะครับ ไม่แข็งแรงอ่าทำให้ พอผ่านการขนส่งเนี่ย เป็นรอยบุบมาเลยนะ กล่องเลยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัย มาณที่นี้ด้วยครับผม โอเค แล้วก็ประกอบกันจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า EntryGrade RX เก้าสิบสามFF Nu Gundam โอ้ยเรียกยากจัง เดี๋ยวผมจะขอเรียกว่าเป็น Nu Gundam FF แทนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ อ่าเจ้าตัวนี้ก็ เป็น EntryGrade เวอร์ชัน Limited นะครับ ของทาง Gundam Base อ่ามีวางขายที่ Gundam Base Thailand ด้วยนะครับผม โอเค อ่าก็ รายละเอียดอะไรทุกอย่างก็จะเหมือนกับเจ้าตัว Nu Gundam EntryGrade ที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ อ่าแต่ในเรื่องความแตกต่างเนี่ยที่เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของสี อ่า Nu Gundam ตัวธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าเจ้า New FF เนี่ย จะเป็นสีน้ำเงินสว่างๆนะเออ แล้วก็เออเขาจะแถมเป็นสติกเกอร์นะครับ มาแปะเป็นลวดลายตามตัวนะครับ ก็มีหลักๆอยู่สามจุดนะ อ่า โอเคก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูในส่วนของเอ่อพวกอาวุธและของแถมที่ให้มาในกันพลากล่องนี้นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เอ่ออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ อ่านี่เลยนะครับ เป็น มือนะครับ มือแบบเวอร์ชั่น แบมือ อ่า ก็ให้มา สองข้างเลยนะครับ ก็เอาไปติดเปลี่ยน กับเจ้าแบบกำหมัดถืออาวุธได้ ซึ่งไอ้มืออย่างนี้เนี่ยมันก็จะไปตรงกับไอ้เจ้า Nu Gundam FF ตัวที่ขนาดเท่าของจริงนะครับ ที่เขาตั้งโชว์อยู่ อ่า ก็ ให้มาเพื่อให้เราจัดท่าเหมือนว่า เป็นไอ้เจ้าตัวใหญ่อะไรประมาณนั้น ต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของอาวุธชิ้นแรกนะครับ ก็คือเจ้า Beam Saber นะครับ อาวุธประจำตัวของ Nu Gundam นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ เหมือนกับตัวที่แล้วให้มาเหมือนกัน ก็ ติด Beam Saber เข้าไปได้สองด้านตรงด้ามดาบแล้วก็ตรง ดาบใหญ่อ่ะ อยากได้ก็ไปขโมยเอานะครับ จากพวก <laughs> High Grade Nu Gundam หรือไม่ก็ อาร์ จี Nu Gundam นะครับผมสำหรับอาวุธชิ้นต่อไปนะครับก็คืออ่านี่พระเอกของเราเลยเจ้า Long Range Fin Funnel นะครับผมที่เขา ภูมิใจนำเสนอกันนักหนานะ อ่าก็ดูรายละเอียดกันนะครับ จัดว่าสวยงามนะ ไอ้เจ้า Long Range Fin Funnel อันนี้เนี่ยผมว่า เอ่อ detail รายละเอียดมันเนี่ย เยอะมากเลยนะค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับดูสิเนี่ยมีร่องมีอะไรให้เราหยอด panel line อ่า ผมว่า detail มันเนี่ยจัด จัดกับตัว ตัว Nu Gundam มันเองนะ <laughs> เออ ซึ่ง นี่ก็เป็นอาวุธ อาวุธหลักเลยนะของไอ้เจ้า Nu Gundam ตัวนี้เนี่ยเพราะว่า นอกจากไอเนี่ยมันก็ไม่ให้ปืนไม่ให้โล่อะไรมาเลยเออ <laughs> ซึ่งต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมเห็นเอ่อดีไซน์ของเจ้า Nu Gundam ไอตัวใหญ่ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะ แล้วเอ่อ พอเขา สร้าง funnel ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยผมรู้สึกแบบประหลาดมากเลยนะแบบอะไรวะคือ Nu Gundam มันจะต้องเป็น มันจะต้องเป็น fin funnel อันใหญ่ของมันอะไรอย่างเงี้ยปรากฏไอ้เจ้านี่แม่งอะไรวะมาเป็นแท่งยาวๆแท่งเดียวนะเออผมไม่ชอบเลยนะแต่พอมาคิดดูดีๆนี่ก็เออก็เข้าใจอ่าทาง วิศวกรที่เขาออกแบบนะครับว่า พอเขาสร้างเจ้าเอ่อ Nu Gundam ขนาดใหญ่เท่านี้ถ้าเขาจะสร้าง fin funnel อันใหญ่ออกมาเนี่ยขนาดเท่าของจริงเนี่ยมัน เอ่อหุ่นมันจะไม่ balance นะครับมันอาจจะ ไม่ปลอดภัย อ่า เขาก็เลย ทำเป็นไอ้เจ้า fin funnel อันยาวอันนี้เนี่ย มาพิงไว้ข้างหลังนะทำให้ตัวหุ่นเนี่ยมันมันยืนได้มั่นคงอ่าหรือว่าหรือว่าจะใส่พวกสายไฟอะไรเงี้ยเดินสายไฟเข้าไปทางนี้อะไรเงี้ยก็แบบทำให้มันดูเนียนๆนะอ่าก็ โอเคก็พอรับได้สำหรับลูกเล่นนะครับของเจ้า Long Range Fin Funnel อันนี้เนี่ยก็ เอ่อเขาจะให้เป็น part นะครับมาประกอบสามอย่างอ่า อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเอ่อเป็น part สำหรับ ติด ไว้ที่ข้างหลังของเจ้า Nu Gundam ตัวนี้นะครับผมอ่าวิธีใช้ก็ เอาเจ้าเดือยเนี่ย เสียบเข้าไปอ่าด้านนี้อย่างนี้นะครับ ปั๊บ อ่าจากนั้นอ่ะเราก็ เอามาติดไว้ที่ตรงแง่งๆข้างหลังนี้นะครับ ติด ปึ๊บ อ่า ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับผมเป็นแบบ funnel ตอนกำลัง เก็บ ไว้ที่ข้างหลังอยู่ จากที่เห็นนะครับตอนนี้เนี่ยเจ้า Long Lance Fin Funnel เนี่ยมันยัง ปิดสนิทอยู่นะ ก็ จะเป็นหน้าที่ของเจ้า part ชิ้นนี้นะครับผมจะทำหน้าที่เป็น กางให้เจ้า Long Lance Fin Funnel เนี่ยมันอยู่ในสถานะพร้อมยิงอะไรประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวมาทำให้ดูเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยแล้วก็แกะ อันนี้ออกก่อนนะ ปึ๊บ อ่าแล้วเราก็ แงะอันนี้อีกอ่าออกมาโอเคแล้วเราก็ ดึงมันออกมา อ่า อันนี้คือ อันที่ใช้ยึดแบบประกบนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้โอเคก็เริ่มจากติด เข้าไป อ่าแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ เอา อันสีน้ำเงินแปะข้างบน ปึ๊บ อ่าได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอา เจ้าตรงนี้เนี่ยเสียบเข้าไป ตรงนี้นะครับผมลองดู ปึ๊บ อ่า ก็จะได้เป็น funnel เวอร์ชัน เตรียมยิงนะครับผม สำหรับ part ลูกเล่นชิ้นต่อไปนะครับก็คือเจ้า part อันนี้นะครับผมซึ่งวิธีใช้เนี่ย อ่าก็ มันจะมีเดือยอยู่นะครับแล้วก็เอาไปเสียบ อ่าด้านนี้นะเสียบเข้าไป ปึ๊บ ดึงลง อ่าก็จะอยู่อย่างนี้แล้วนะครับ อ่าซึ่งวิธีติดเนี่ยแล้วก็เอาไอ้รูตรงนี้เนี่ย มาเสียบกับเจ้า เดือยอีกอันหนึ่งที่อยู่ข้างหลังนะครับ ติด อ่าก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับผมซึ่ง ทำไมถึงติดแบบนี้เนี่ยก็คือ เป็นท่าเตรียมยิงนะครับ อ่า ปั๊บ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นปืนติดไหล่นะ อ่าก็ดู เท่ดี ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ part ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น part ที่ใช้ติด เข้าไปที่ข้อมือของเจ้า Nu Gundam FF ตัวนี้นะครับผมอ่าวิธีการใช้ก็ อ่านี่นะครับมีเดือยเหมือนอันเมื่อกี้แล้วก็เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ดึงลง ปึ๊บ อ่า แน่นแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ย อ่าแล้วก็เอาไปติด ที่แขนนะครับของเจ้า Nu Gundam อ่าติดเลย ปึ๊บอ่าอยู่แล้ว อ่าก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกับปืนติดที่ข้อศอก อ่า หรือว่าจะเป็นเอ่อเป็นบีมดาบยืดออกมานะแล้วก็ฟัน กวาดศัตรูอ่า อะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคหลังจากที่เราดูอาวุธทุกอย่างแล้วนะครับของเจ้า Nu Gundam FF ไปแล้วเนี่ยจู่ๆผมก็ นึกขึ้นมาได้ว่า ผมมีของเหลือใช้อยู่อย่างหนึ่งนะซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะใช้กับเจ้า อ่า Long Range Fin Funnel อันนี้ได้เนี่ย ไอ้เจ้าของชิ้นนั้นนะครับมันก็คือ นี่เลยนะครับ Effect Beam อ่า อันนี้เนี่ย เป็น beam มาจากเจ้า Master Grade Providence Gundam นะซึ่งผมประกอบเอาไว้นานแล้วแหละแต่ว่า ไอ้เจ้า beam อันนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะผมคิดว่าเออ เออมันน่าจะใช้กับเจ้า อ่า Long Range Fin Funnel อันนี้ได้นะครับเดี๋ยวลองใช้กันดูเลยนะ อ่า ได้ไหมเนี่ย โอ้ อ่าสุดแล้ว เออ เป็นไง เออ เออก็พอได้อยู่นะเนี่ยเออทำเป็นเล่นไป <laughs> channel นี้นี่แม่งไม่ลงทุนเลยนะ มีมีแต่ของเหลือๆใช้นะเอามาใช้นะมันก็ขโมยของตัวอื่นมานะเออ ไหนไหนไหนลองดิลองติด ติดให้เป็นเรื่องเป็นราว เออ เออเฮ้ยได้นะเนี่ย <laughs> เฮ้ยใช้ได้อยู่ เออ <laughs> โอเคก็ เออจัดว่าใช้ได้นะเนี่ย สำหรับใครที่แบบ มีเจ้า Master Grade Providence Gundam อยู่แล้วนะครับก็เอาไอ้เจ้า part beam เนี่ยมาใช้กับ Long Range Fin Funnel ได้นะ ก็ต้องไปโมไปโมออกนิดหน่อยให้มันดูเนียนๆหน่อยเออก็ใช้ได้นะครับ ดีกว่าไปซื้อพวก part เสริมเอฟเฟกต์อย่างนี้นะผมเห็นอยู่อันนั้นเนี่ยโหแพงเลยหลายร้อยนะ ก็ถ้าใคร มีอยู่แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับโอเคและนั่นก็คือทั้งหมดนะครับของอาวุธของเจ้า Nu Gundam FF นะ แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลที่ผมซื้อ Nu Gundam ตัวธรรมดามาด้วยเนี่ยนั่นก็คือ นี่เลยนะครับผมอยากจะได้ปืนกับโล่มันนั่นเองนะอ่าก็เพื่อให้เจ้า Nu Gundam FF เนี่ยมีอาวุธครบสมบูรณ์แบบนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวติดกันเลยนะ อ่ะ ทีนี้นะครับ Nu Gundam FF ของคุณก็จะกลายเป็น เวอร์ชั่น อาวุธครบสมบูรณ์แบบนะครับ ทั้งมีทั้งปืน beam rifle ทั้งโล่ ทั้ง beam saber แล้วก็ Long Range Fin Funnel ด้านหลังนะครับ อ่า ครบ ส่วนเจ้า Nu Gundam ตัวก่อนที่รีวิวไปนะครับ อ่า ก็น่าสงสารนะ โดน ริบอาวุธไปอยู่กับเจ้าตัวนี้หมดเลย <laughs> แต่ก็ไม่ต้องน้อยใจไป ผมก็เลย จัดท่านะ ให้มัน ถือไอ้เจ้า cockpit ของชาอัสนาเบิลอยู่นะ ให้มันกลายเป็นฉากที่ Nu Gundam เนี่ยมันไปกระชาก cockpit ออกมาจากหัวซาซาบี้แล้วนะ เออ อันนี้เนี่ยก็เป็น เป็น cockpit จาก Master Grade ซาซาบี้นะครับผม อ่า ผมก็เอามา ประยุกต์ใช้นะ ให้ <laughs> เดี๋ยวตัวมันจะโล้นไปมันจะไม่มีอะไรไง ก็แบบเออ หาอะไรให้มันถือหน่อย <laughs> โอเคครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนของข้อดีนะครับ ของเจ้า EntryGrade Nu Gundam FF ตัวนี้นะครับ อ่า อย่างแรกเลยเนี่ยก็ต้องในเรื่องของ อ่า ความสวยงามนะ ซึ่ง พอมันเป็นเวอร์ชัน FF แล้วเนี่ย เอ่อ เขาเปลี่ยน เปลี่ยนจากสีโทนดำๆนะ กลายเป็นสีโทนน้ำเงินสว่างๆนะ เออ ผมก็ เออ มันก็ดูสวยดีเหมือนกันนะ ยิ่งเขาให้สติกเกอร์ที่มีลวดลายเนี่ยมาแปะตามตัวเนี่ย เออ ยิ่งทำให้มันดู มีอะไรโดดเด่นมากขึ้นนะครับผม ส่วนข้อดีอย่างต่อไปนะครับ ก็คือในเรื่องของข้อต่อจุดขยับนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับเจ้า EntryGrade Nu Gundam ตัวก่อนหน้าเลยนะ ทำได้ค่อนข้างที่จะ แข็งแรง ก็มีไหล่หลวมๆนิดๆ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่จนหงุดหงิดอะไรนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนะครับ เหมือนตัวก่อนเหมือนกันก็คือ เป็น EntryGrade ทำให้ประกอบง่ายนะครับ ประกอบง่ายมากๆเลย ประกอบเพลินๆ แบบแป๊บเดียวชั่วโมงสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับเอ่อใครที่ไม่ค่อยมีเวลาประกอบ ก็ประกอบเจ้าตัวนี้ได้นะ หรือใครที่อยากเริ่มต้นประกอบ Gundam เนี่ยก็เริ่มจากเจ้าตัวนี้ได้เหมือนกันเลยนะครับ และข้อดีอีกอย่างนะครับของเจ้ากันพาตัวนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของขนาดตัวนะครับ อ่า มันเป็น กันพาระดับหนึ่งต่อหนึ่งซีซีที่ ค่อนข้างจะตัวใหญ่นะ อ่า อย่างที่เทียบไปในคลิปที่แล้วนะ ตัวใหญ่กว่าพวก High Grade Unicorn อีก ทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ เอ่อ ในเรื่องของอาวุธที่ได้มาในกันพากล่องนี้เนี่ย ผมถือว่าแม่งโคตรน้อยเลยนะ ให้มาแค่ beam saber แล้วก็เจ้า Long Range Fin Funnel เนี่ย แต่ว่าปืนโล่เนี่ยมันไม่ให้มาด้วยนะ ต้องไปขโมยจาก Nu Gundam อีกตัวหนึ่งมา เหมือนเหมือนเป็นการบังคับอ้อมๆอะว่าคุณจะต้องซื้อแม่งสองตัวเลยนะสองเวอร์ชันเนี่ยเพื่อเอาอาวุธมาเล่นด้วยกันในส่วนข้อเสียอย่างต่อไปนะครับ ก็คือในเรื่องของ detail นะครับ เหมือนกับตัวก่อนหน้าเลยก็ Entry Grade อีกแล้ว detail รายละเอียดเนี่ยมันก็สู้พวก High Grade อาร์ จี อะไรไม่ได้ เออไอตัวนี้เนี่ยมันมีเป็นเวอร์ชัน อาร์ จี ด้วยนะครับ ก็มีขายที่ The Gundam Base Thailand นะ แต่ว่า หมดแล้ว เออ ตอนนี้ราคา resale ก็ อย่างที่รู้กัน แพงนะ เออ ผมก็รออยู่เหมือนกันแหละ รอมันกลับมาขายนะ ค่อยไปซื้อ สำหรับคะแนนนะครับ ที่ผมจะให้เจ้า เอ่อ Entry Grade Nu Gundam FF ตัวนี้นะครับ ก็คือ แปด คะแนนนะครับผม สรุปนะครับสำหรับเจ้า Entry Grade Nu Gundam FF ตัวนี้เนี่ย ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบและพอใจมันนะครับ เอ่อ ด้วย สีสันแบบใหม่ แล้วก็ลวดลายเนี่ย ก็ดูแปลกไปจาก Nu Gundam เวอร์ชันก่อนๆนะ อ่า แล้วก็ด้วยอาวุธใหม่ ไอ้เจ้า Long Length Fin Funnel อันใหญ่ยักษ์เนี่ย ก็ ดูไปดูมามันก็เออ มันก็เท่อยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค แล้วก็ด้วยความที่เป็น Entry Grade นะครับ ก็ประกอบง่ายต่อสนุก อ่า ใครอยากจะเริ่มประกอบ Gundam ก็เริ่มที่เจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ ผมแนะนำ แล้วก็ราคามันเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกนะ ไม่ถึง ห้าร้อย บาท อ่า ก็ เพื่อนๆท่านไหนที่ เอ่อ ชอบ ชอบที่จะโม ชอบที่จะหัดเดินลายทำสีอะไรเงี้ย ก็ซื้อเจ้าตัวนี้ไปทำได้นะครับผม ก็คุ้มๆครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ สองตัวรีวิว อ่า ตัว New ก่อนหน้า แล้วก็เจ้า New ตัวนี้นะ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนอารมณ์บ้างจากรีวิวพวก clear color นะ มารีวิวเป็นตัวสีปกติบ้างนะครับผม อ่า ก็แก้เบื่อกันไป <laughs> โอเคครับ ผมก็ต้องขอจบ การรีวิวไว้เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับผม สำหรับในวันนี้ก็สวัสดีนะครับ